Oh, and I don't know. Oh, da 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 da. And I was working.
เอาตั้งแต่เริ่มอีกแล้ว
โอ้โห หนักหน่วงอันเนี้ย
คือแบบ หนักมากคือเมื่อคืนนะหิมะตกหนักมากใช่ไหมทุกคนแล้วแบบ ลุดวิกไม่คือแบบสถานีจากบ้านเราอะไปสถานีแบบในเมืองใกล้ๆเราอันใหญ่ก็คือ cancel แล้วคือจ่ายเงินไปแล้วอะ
cancel ก่อนแค่ ไม่กี่นาที
ไม่เข้าใจคือทำอย่างนี้ได้ด้วยหรอแล้วคือต้องทำยังไงก็คือไปขึ้นแท็กซี่มาขึ้นแท็กซี่ก็คือโดนไปยี่สิบยูแล้วแบบไกลมาก
อืม เออแล้วเป็นไงขึ้นแท็กซี่ที่แบบเดินหาแบบทุกคนตอนตีสองอะแล้วแบบเดินลงมาแล้วแบบรอแท็กซี่ผ่านอะแต่โชคดีที่มันผ่านแต่มันแบบโกง
เราแบบเดินลำบากมากเพราะว่าพื้นมันแบบเป็นหิมะแล้วก็เป็นแบบหิมะที่ละลายด้วยน้ำแบบจอกเลยอะคือแบบ
อืมแล้วดูกระเป๋าเรานะคะ
<sighs> กระเป๋านะคะ ลำบากมากชีวิตลำบากทุกทริป <laughs> ก็คือโดนตั้งแต่ยังไม่ออกจากสนามบินนะทุกคนคือน้องน่ารักมากอันนี้คือลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเหลือแบบหกร้อยกว่าบาท ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอลด on top อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกเป็น secret discount เพราะว่าแบบเหมือนแบบว่าลดแบบโค้งสุดท้ายแล้ว
I wonder if you miss me. It's been a long year. Winter has snowed, summer has shown, but I ain't forgotten the sweet taste of chocolate I taste on your lips when we had.
ถึง hotel แล้ว สวยมากน่ารักมากแต่วันนี้ก็คือฟ้ายมนะคะ เจอเพื่อนค่ะ
อุ้ยจะทำอยู่ในบล็อก สวัสดีค่ะ
อยู่ร้านสุดปังนี่สองคนนี้หามาจาก TikTok นะคะชื่ออะไรชื่ออะไร
โอ ทเวล
อาหารมาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นชาเขียว แล้วก็อันนี้เป็นแพนเค้ก อันนั้นคือเป็นแพนเค้กกับไข่แล้วก็เบคอน แล้วก็อันนี้คือชาชูกา ทุกคนตลกมากตะกี้คือเพื่อนๆขึ้นบัสกันมาใช่ปะ แล้วก็คือเหลือเราสองคนเว้ยที่ไม่ได้ขึ้นแล้วแบบ เพื่อนๆก็บอกว่าเออเราขึ้นแบบผิดประตูเขาแบบไม่ให้ขึ้นประตูหลังแล้วเราไปขึ้นประตูหลังแล้วแบบเขาก็เลยปิดเลยแล้วแบบมันหนีบคริสตี้เว้ย แล้วแบบก็เหลือเราสองคนที่ไม่ลงก็เลยแบบ ต้องนั่งตามไปคืองงมาก คือปิดกันอย่างนี้เลยแล้วแบบปิดเร็วมาก งง <laughs> ตอนนี้ก็คือเจอเพื่อนๆแล้วนะ หลังจากหลงทางมา เดี๋ยวเราจะไป Nyhavn กันที่เป็นแบบบ้านสีสีที่ทุกคนต้องไปเวลามาโคเปนเฮเกน
ใช่แลนด์มาร์คโคเปน
ใช่ ก็คือเลยแต่งสีแบบมาแข่งกับบ้านอะ เรากำลังจะถึง Nyhavn แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อยู่ตรงนี้ สีน่ารักมาก แล้วก็อยู่ดีฟ้าก็เปิดเลย
เพราะว่าเรามากับใครคะ
ทันที นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะแพนไปหามึงจะไปหาเขา
ก็แบบ เขามากับนี่เราเป็นใครไม่รู้
สวัสดีค่ะ
ก็คือมากับคุณเฟและแจนซ่าผู้มากับดวงของการฟ้าสว่าง ขึ้นแท็ก
I've been thinking about my options.
ถึงบ้านซีซีแล้ว น่ารักมาก ก็แดดออกนะคะ ก็จะมาทำคอนเทนต์กันกับ หญิงสาวที่มาผิดประเทศ เพราะว่าใส่ขนเป็ดอย่างหนักหน่วง หนาวอะ แต่ลมแรงจริง แต่คนเนี้ยก็คือบางมากคริสตี้คริสตี้
ฮะอะไรอะ
มึงบางมาก
บางมาก
เราดูกับเบล คืออะไรเนี่ย
มันอยู่คนละประเทศ
งงค่ะ ตอนนี้นะคะเบลจะมาสาสาธิตว่าถ้าลมแรงมากๆเนี่ยเราจะต้องถ่ายรูปยังไง เริ่ม เฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ เชี่ยเหมือนลงไปสระผมอะไรแก แล้วก็ขึ้นมาใหม่ เอาแล้ว โอ้โห สุดตัว
เดี๋ยว
เหวี่ยงอย่างนี้นี่คือตกน้ำอ่ะ
ไม่อยากได้สีเขียวหรือสี
I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue.
ถ้าถามว่า ลมแรงแค่ไหน
Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do?
ในที่สุดก็ถึง Hay House ที่เราแบบใฝ่ฝันมานาน น่ารักมาก ทุกคนจะเป็นลมแล้วอ่ะ น่ารักมากอ่ะ น่ารักมาก คือพูดเลยว่าคือ Hay House แบบต้องมาสวยมาก ทุกคนมันแบบน่ารักมากเหมือนแบบออกมาจาก Pinterest จริงๆอ่ะแบบ ไม่ไหวแล้วน้องๆ น้องๆ ตอนนี้อยู่ร้านอาเขตแต่ก็คือแบบได้ถุงผ้ามา นี่คือแบบมันเบิ่มมากกับหัวเลย <laughs> ก็คือแต่ว่าผ้ามันหนามาก อันนี้ประมาณพันกว่าบาททุกคน น่ารักมากใบใหญ่มาก ใส่ได้ทุกอย่างได้ทั้งชีวิต <laughs> วันนี้คือแบบยมซี่มาก คือใช้ชีวิตกันตั้งแต่ตีหนึ่ง คือตื่นตีหนึ่งอะอย่าเรียกว่าตื่นดีกว่า โอเคทุกคนคืนนี้เรานอนที่ Next House Copenhagen ก็คือเป็นโรงแรมที่แบบวัยรุ่นไม่ไหวนะ
ใช่วัยรุ่นมากแบบอื้อหือต้องมาค่ะ
เออ
มากับเพื่อนคือมามันที่นี่เลยเออ
จริง
ห้องนอนก็จะแบบแคปซูลอะไรอย่างเงี้ย
เราคือ ใช
แล้วก็คือสิ่งสำคัญคือ
่
facility แบบปังมากเออ
ได้ยินเพลงไหม ได้ยินเพลงไหม ก็คือเริ่มแล้วอ่ะ
แล้วข้างหลังก็เป็นบาร์คือมีบาร์ประมาณแบบสามสี่ห้าอันในนี้
ก็คือเอาแล้วอ่ะ ใช่เราข้างล่างก็คือเป็นเล่นเกมแบบแซ่บๆ แล้วก็แบบมีดีเจ่ข้างล่างที่แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญคืออะไร
ใช ใช่ แล้วคือแบบตรงเนี้ย
ได้อะไร
เบียร์ฟรีค่ะ เออ
เบียร์ฟรีไปเลยงงมากแล้วคือห้องไม่ได้แพงเลยอ่ะ แบบห้องแบบพันกว่าปะ
เออใช่แล้วก็เนี่ยรอบๆก็จะแบบมีแต่แบบตอนนี้คือประมาณห้าทุ่มแล้วแต่คือคนรอบๆเราอะเยอะมากแบบเขามาแบบ
เออแล้วก็แบบ ใช่ เออ เออ
คุยกันอะไรกันเออ
ก็คือที่นี่นะคะเขาจะมีที่ hang out ด้วยกันอยู่สองที่ข้างบนก็จะเป็นแบบชิลๆจิบเบียร์ชิลๆแต่ข้างล่างก็จะเป็นแบบเออเปิดเพลงป่ะเราไปเริ่มกันเลย
เออ ไปเริ่มเลย เออเออ
ก็จะเป็นแบบชิล
อืม ตรงนี้ก็คือ
ๆอ่ะก็มีเปิดเพลงนิดนึง
นั่งกลุ่มนั่งกลุ่มแล้วก็เมาส์กันได้
ใช่เพลงก็จะแบบไม่ใช่ beat หนักๆเหมือน
อืม แล้วก็แบบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยขำๆอ่ะ
ทำไมอ่ะถ่ายทันอยู่
นี่ไง
ว่าได้ฟรีเบียร์ไปเรียบร้อย
ที่เราได้ ฟรีเบียร์ค่ะ ไปค่ะ ชนชน ก็คือมาหาที่นั่งนะ ก็คือน่ารักมากนะ คาเฟ่เกาหลีปะ
จริงอันนี้ก็ทำแอปเปิล
นางแอปเปิ
ฟองเยอะไปนิดนึงวันนี้
ล
นี่คือแบบเป็นห้องพักเรานะครับ ก็คือเป็นแบบแคปซูลเลย น่ารักมาก ตรงนี้ก็คือชาร์จแบตข้างบนแล้วก็แบบเปิดไฟได้
Right across the waves and float through the clouds.
ฮัลโหล วันนี้ก็คือเป็นวันที่สองของโคเปนเฮเกนนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะม้วนผมแล้วก็เตรียมตัวออกไปข้างนอกกัน
Yeah, when it's delivered, do what you want with You can't send it back. Keep.
โอเคทุกคนคือวันเนี้ยแบบเพื่อนๆก็คือซื้อเสื้อมาผิดไซส์ก็เลยเขาก็จะไปเปลี่ยนเสื้อกันแล้วเราก็เลยแบบว่าหิวข้าวมากบวกกับอยากไปคาเฟ่นี้มากก็เลยเดี๋ยวเราก็จะแวะไปก่อนซึ่งวันนี้ก็เลยฉายเดี่ยวโซโล่ไปเลยค่ะก็คือไปคนเดียวแม่
The moody wind that once made us meet is blowing furiously down the street. The friendly breeze at our back has lately been swaying.
ทุกคนเราสั่งเป็นคิวบมาน่ารักมากก็คือมีพิทาชิโออยู่ข้างบนต้องอร่อยมากแน่ๆเลย
Something more. 'Cause even when you're with me, your eyes are still strange. So if you wanna go, make it very quiet. Leave the door half open, don't turn on the light. I will see the note lying on the stand, see the empty space.
ครีมมันอร่อยมาก มันเป็นแบบพิทาชิโอแบบมันๆแล้วก็แบบนัวๆแต่ว่าคือติอย่างเดียวคือแป้งเนี่ยมันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่คือแบบถ้าสมมติว่าเอาไปอบแห้งก็คืออาจจะบางกว่านี้แล้วก็ที่แปลกใจก็คือมันจะมีแบบรสชาติแบบคือเหมือนเขาโรยเกลือข้างบนอะแล้วแบบพอเรากินสักพักหนึ่งมันจะมีแบบรสเค็มนิดนึงออกมาแล้วมันแบบอร่อย ทุกคนร้านนี้คือเป็นร้านที่ดังมากแม่ก็คือมีคนมาต่อแถวแล้ว ซึ่งเราอะอยากกินชาใช่ปะก็เลยเดี๋ยวซื้อ take away ละกันเพราะว่าคนเยอะมากน่าจะนั่งกินไม่ไหว จากตอนแรกที่แบบจะเดินชิลๆกินชาร้อนๆแล้วก็เดินไปในอากาศเย็นๆทุกคนตอนนี้ <laughs> สั่งผิดมันคือเป็นชาเย็นแบบไม่ใช่ชาเย็นแต่เป็นชาที่ใส่น้ำแข็งอะแล้วก็แบบหนาวมากคือแค่ถือก็หนาวแล้วคือแบบตอนแรกจะเดินเหรอ <laughs> ไม่ไหวต้องนั่งกินแล้วแหละคือหนาวมากแล้วแบบลมแรงมากสองวันนี้
And I will understand. And if you wanna live, take good care of you. Maybe it's about time.
โอเคทุกคนระหว่างที่เรารอรถบัสก็คืออยากมารีวิว Copenhagen ว่าแบบ overall คือชอบมากแบบชอบมากๆคือชอบแบบที่เมืองสะอาดมากแล้วก็ตึกทุกตึกสวยแล้วก็ร้านแบบน่ารักมากๆแล้วที่สำคัญคือแบบคนน่ารักมากแบบว่าพนักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาพูดจาน่ารักแล้วเขาก็แบบช่วยเหลือเราเต็มที่มากๆแบบชอบมากแล้วก็เออรู้สึกว่าแบบขนส่งอะไรเงี้ยเขาดีแบบเดินทางสะดวกมากแบบแล้วก็จะมีแบบทางรถใช่ไหมแล้วข้างๆเงี้ยคือแยกเป็นทางจักรยานเลยแล้วเขาแบบขี่จักรยานกันเยอะมากเลยแบบรู้สึกว่าแบบเมืองนี้แบบชอบอะมันรู้สึกสงบแล้วแบบ ดีไซน์ทุกอย่างทุกคนก็น่าจะรู้ความ Danish design คือเราชอบมากแบบ เมื่อวานก็คือไปเสพมาแต่ตอนนี้คือ ที่นี่ลมแรงมาก อันนี้คือข้อเสียอย่างเดียวก็คือไม่ไหวแล้วหนาวมาก แต่ว่าอาจจะเป็นแค่สองวันนี้ที่เรามาเนี่ยแหละ เพราะว่าดูใน forecast เราก็คือแบบสองวันเนี้ยลมแรงมากแบบ เราคือลมแรงจริงๆ หัวจะหลุดทุกวัน <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนเนี้ยเราก็กำลังรอรถบัสไปที่ ถนนแบบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เออ จะไปดูเสื้อหนาวแต่ตอนนี้หนาว หนาวมากไม่ไหวกลัวแบบไปเที่ยวตรง ที่เป็นพวกฟินแลนด์นอร์เวย์แล้วแบบหนาวไม่ไหวก็เลย เดี๋ยวจะไปดูเสื้อหนาวเพิ่มกัน
Be worth all my son could.
เย้ทุกคนรุ่นที่เราอยากได้มันหมดอ่ะ อันเนี้ยคือเราอยากได้แบบนี้แต่ว่าเป็นสีดำล้วน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูคือมันสวยมากแล้วแบบมันก็จะมีหมวกซ่อนข้างในนี้แม่ ก็คืออยากได้มาก แต่ว่าหมดแล้วก็แบบหาที่เยอรมันไม่ได้เลยอะแต่ว่ามันก็จะมีเป็นแบบสีดำ แบบนี้แต่ว่าคือมันยาวแล้วมันก็ไม่ได้ครบก็เลยแบบ ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่
Give him one. I loved you before the old bird could sing. And I knew then your heart.
อาหารมาแล้วทุกคน
อาหารมาแล้วทุกคนเราสั่งมาทั้งหมดสามอย่าง
อ่ะอันแรกก็คือ
อันแรกก็คือ crab with avocado
เออ
อืม
ก็อันนี้
อันนี้เป็นเอ่อ cod สักอย่างเป็นปลาใช่
เออเป็น sourdough ข้างล่าง
แล้วก็อันนี้ก็เป็น
อันนี้แปลกสุดที่สุดในโลก
อันนี้คือแบบเขาบอกว่ามันเป็นเหมือน เอ่อ taste เหมือนไก่ใช่ป่ะ แล้วก็แต่จริงๆมันคือมันเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบนกสักอย่างหนึ่งที่ชื่อ
เออ แต่ว่า tender กว่า มันเรียกว่าอะไรนะ
กูนี่กูนี่โฟ
เออเออเออ
something ใช่แปลกมากอันนี้แปลกที่สุด
แปลกมากร้านนี้ก็คือเรียกว่าเป็นแบบแป้งพีตา
ก็มีพิต้า ใช่เหมือนแบบอาหารกรีกหน่อยนะคะ
อืม ร้านน่ารักมากดูจาน
แล้วก็มีฟรายน่ารักมาก
The place I call home is here in your soul.
ทุกคนคือตอนนี้เรากำลังจะไปโบสถ์มินิมอลที่โคเปนที่แบบทุกคนต้องมาแล้วแบบว่า มันจะปิดอีกแบบไม่กี่คือเครื่องมันปิดแบบ สี่โมงแล้วเราอะออกมาช้าแล้วทีเนี้ยมันก็แบบ ถึงไปถึงทันทันเวลาตาม Google Map ก็คือแบบถึงเวลาอยู่ตรงนั้นแค่สิบห้านาที แต่ทีเนี้ยตรงนี้คือแบบว่า บัสมัน delay เก่งมาก ก็คือลุ้นว่าจะไปทันไหม ถึงแล้วทุกคนแต่เวลาอีกแบบสิบนาที ทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว แล้วก็คืออยู่สิบนาทีจริงๆ คือตะกี้คือรีบถ่ายรูปมาก ตอนนี้คือปิดแล้ว คือทุกคนคือออกไปแล้วแบบ <laughs> คืออยากร้องไห้เพราะมันสวยมาก แต่ว่าอยากร้องไห้เหมือนกันเพราะว่ามาไม่ทัน <laughs> สิ่งที่เราอยากมาที่สุดนะคะ ทุกคนต้องเผื่อเวลา เพราะว่าบัสที่นี่ดีเลย์แม่ ตอนนี้คือเรามาต่อที่ซูเปอร์คิเลนอะไรสักอย่างอ่านไม่ออก มันเป็นแบบว่าคือมันเหมือนมีสองโซนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงนี้เป็นแบบสีแดงๆ แล้วก็แบบว่าเห็นที่ทุกคนเขาลงรูปกันก็จะเป็นแบบเนิน แล้วก็มีแบบเส้นๆ น่ารักมาก เดี๋ยวเราต้องไปตามหาเส้นๆก่อนตอนเนี้ยตอนนี้เราก็อยู่ Andersen Bakery นะครับ ก็คือมาพักเหนื่อยเพราะไม่ไหวแล้วจะตุยไหม
เหนื่อยมากจะตุยแล้วค่ะ
เพราะว่าแบบลมมันแรงมากแล้วแบบ energy หมดเลย ก็เลยมาเติมของหวาน <laughs> น่ากินมากของของอันนี้คือเป็นแบบ
Triple ช็อกโกแลต แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่า pastry แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตสามแบบข้างใน
คือน้องคนเนี้ยเขาผิดหวังเพราะว่าเขาอะจะกินเป็นครัวซองแอลมอนด์แต่ว่า
แอลมอนด์ครัวซองอืม
ไปเจออะไร
คือมันไม่ใช่แอลมอนด์ค่ะทุกคนมันเป็น coconut มันเป็นมะมะพร้าวอ่ะเออ
เออก็เลยถอยเลยอะถอยเลย
ลาค่ะก็เลยได้เป็นช็อกโกแลตแทน
เออ อันนี้คือน้องน่ารักมากเป็นยูซุ เดี๋ยวจะพาไปดูคือแบบมันจะมีเป็นเค้กที่แบบเขาตกแต่งน่ารักมาก
Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart. You're looking so blue on the last stop the hill. I just picked your name on the coffee cup,
นี่ ทุกคนคือ เขาแบบทำหน้าตา สวยมากแบบ
but a stroke of luck.
ดูเป็นงานละเอียดอะแล้วก็คือแบบมันอร่อยนะไม่ได้สวยแค่หน้าตา
Oh, no, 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 no,
ตอนนี้คือเรามากินร้านโมโม่วอล์กบ็อกก็คือแบบน้องน่ารักมากคือเราเลือกได้เลยว่าแบบอยากกินอะไรบ้างเขาก็จะไปผัดให้ มาแล้วเขาเลือกเป็นข้าวแล้วก็ beef แล้วก็เป็นพวกผักก็คือมีบรอกโคลีมีข้าวโพดอ่อนแล้วก็มีถั่วงอกอันนี้ทุกคนเลือกเป็นแบบ noodle มา
I started a year with a drop of romance.
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากที่พักแล้วตอนนี้กี่โมงตีสี่ไม่ไหว
ตีสี่
ตอนนี้ถึง airport แล้วก็คือความปังของโรงแรมเราก็คือเราอะนั่งแบบ bus มาก็คือเป็นสาย ห้า ซี คือไม่ต้องเดินเลยอะแบบมาถึงแล้วก็ถึงเลยจ้ะ
Beach house. Tiny light flakes.
ตอนนี้ก็คือหิวมากก็เลยมาสั่งแซนด์วิชไว้ที่โจเดอะจุยซึ่งแบบมันเป็นร้านที่แบบเห็นเยอะมากแต่ยังไม่เคยกินก็คือ รอสิบนาทีสำหรับแซนด์วิชอันนี้แต่ว่า จะบอดแล้วอีกสิบนาทีเหมือนกัน จะทันไหมแต่หิวมากไม่ไหวแล้วจะเป็นลม
Faded road sign, fifty miles on to the beach house.